คุณแซมอภิวัฒน์ค่ะ อ้าว มาจากด้านนี้สวัสดีค่ะพี่สแตม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
こんにちは
こんにちは。
เนี่ยโอ้โหพูดこんにちはมาขนาดนี้คุยภาษาญี่ปุ่นกันเองเลยน่าจะดีนะคะ
ได้ครับได้แค่นี้ฮะครับผม
จบ ค่ะเอาละค่ะถามพี่แซมก่อนเลยดีกว่าค่ะว่าได้มีโอกาสวันนี้เนี่ยจะมาแจมกับ
ครับผม
Depapepe ด้วยรู้สึกยังไงบ้างคะ
ดีใจมากครับคือเป็นแฟนเพลงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เหมือนทุกคนที่นี่ครับเป็นแฟนเพลงเขาแล้วก็มีโอกาสได้ รับการติดต่อว่าเอ๊ะเราเราจะมีเล่นด้วยกันก็เลยบอกว่าผมผมมีความฝันว่าอยากจะให้
ค่ะ
Depapepe เล่นเพลงของผมนะครับเพราะว่าผมเล่นกีตาร์แล้วมันดูงงแงงงงแงงอ่ะอยากฟัง
ค่ะ
คนเล่นเก่งๆมากๆเล่นเพลงของผมดูครับก็เมื่อวานเราได้ซ้อมกันเมื่อเช้าไปหาพี่สรยุทธ์กันก็รู้สึกว่า
ค่ะ ค่ะ
มันยกระดับเพลงผมไปอีกขั้นหนึ่งก็รู้สึกว่าเออคนเรามันวาสนาต่างกันจริงๆนะ
โอ้ยไม่หรอกค่ะ แต่สรุปแล้วพี่สแตมฟินไหมคะ
ฟินมากครับฟินมากครับ ครับผม
ค่ะ โอเคค่ะ อ่าอันนี้ก็ขอบคุณด้วยน่ารักมากๆเลยนะคะทั้งสามคนเลย ทีนี้ถามกลับมาที่ทั้งสองท่าน Depapepe บ้างดีกว่ารู้สึกยังไงคะที่ได้ร่วมงานกับแฟนตัวจริงอย่างพี่สแตม
あの Stamp さんのことは日本にいる時にあのすごくタイで有名な方で、あと日本のアーティストにも曲を提供してて、すごい日本でも有名やっていうので、で今日実際昨日かな、夜来てリハーサルしたんですけど、すごいいい曲で、一緒にやる曲もあの曲がいいから、僕らが別にギター上手くなくてもあのすごいいい、いい感じになります。あの僕らのおかげじゃなくて、 Stamp さんの曲がいいから、すごいいいコラボレーションになってると思います。はい。
เขาก็ได้ยินเรื่องราวของคุณสแตมมาตั้งแต่ตอนอยู่ญี่ปุ่นแล้วนะคะ ว่าเป็นคนที่มีชื่อเสียงในเมืองไทยมาก แล้วก็นอกจากนี้ยังได้เคยเขียนเพลงให้กับศิลปินชาวญี่ปุ่นด้วย ก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆ แถมเมื่อวานได้ซ้อมด้วยกันนะคะ ซ้อมเพลงของคุณสแตมเนี่ยก็รู้สึกว่าจริง ๆ เพลงมันของคุณสแตมมันดีอยู่แล้ว ดีมากๆอยู่แล้ว ไม่ใช่ว่าพอพวกเรามาเล่นแล้วแบบทำให้มันดีขึ้นอะไรเงี้ยก็รู้สึกดีใจมากๆที่ได้มาร่วมงานด้วยกันครั้งนี้ค่ะ
อาริกาโต
หน้าพี่สแตมฟินมากจริงๆอะหนูฟินแทน
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวได้ชมกันอย่างแน่นอนเลยนะคะสำหรับการร่วมงานกันในวันนี้นะคะ เด็ดแน่ๆต่างฝ่ายต่างบอกว่าต่างฝ่ายต่างชมกันไปชมกันมานะคะอ่ะแต่ว่าวันนี้ค่ะ Depapepe นะคะ มีของที่ระลึกมามอบให้กับพี่สแตมด้วย
อ๋อ
ใช่
อ๋อครับ ว้าว ขอบคุณมากครั
ค่ะเดี๋ยวเรียนเชิญถ่ายรูปด้วยกันเป็นที่ระลึกด้วยนะคะ
บ เอ็กซ์ แอล ครับรับประกันความอ้วนนะครับ มากครับ
ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณพี่สแตมด้วยนะคะเดี๋ยวให้พี่สแตมไปพักเตรียมตัวก่อนนะคะเดี๋ยวจะมาเจอกันอีกทีบนเวทีอย่างแน่นอนเลยค่ะ